พ่อแม่พี่น้องของลุงหนวด GoalGoalGoal ทุกท่านด้วยครับ ใครที่อยากเข้าบ้านเขียวของลุงหนวด Go Go ที่ใต้โปรครับ ของดีอยู่ตรงนี้แล้วครับ แต่อย่าลืมนะครับ นี่คือช่องใหม่ ฝากกดติดตามกันด้วย ใครไม่กดติดตามฝากกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นพรีเมียร์ดัตครับ ระหว่าง PSV ไฮโดรเฟนเจอกับเฟนูครับ เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับ ของลีกเนเธอร์แลนด์นะครับ ในเวลาเที่ยงคืน 45 ครับ โดยนี้ครับทางด้าน PSV ครับจะมาในแผน 4-4-2 ครับ โดยหน้าคู่ของเขาวันนี้จะใส่เป็นบาโบ โอซาริโอ จับคู่กับเอราน ซาฮาวีครับ ส่วนด้านเฟนูครับจะมาในแผน 4-2-3-1 โดยหน้าเป้าของเขาวันนี้จะเป็นฮูเรียน กาลาซ่าครับ โดยในมุมมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ครับ เจ้าถิ่น PSV ครับ ผลงานฟอร์มกำลังเข้าฝักครับ เอาชนะมา 3 เกมจาก 4 นะฮะ แล้วส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเฟนูดถือว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อเจอทีมที่แข็งแข็งแล้ว PSV ก็คือหนึ่งในทีมแข็งที่จะต้องเจอในวันนี้ครับ สถิติที่เจอมาคู่นี้สูสีครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่วันนี้ณชั่วโมงนี้ PSV แข็งแกร่งกว่าเฟนูดค่อนข้างมากครับ ลุงเลยขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่าง PSV ครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับ เป็นบอลเดเปโปคาครับ ของเยอรมันครับเรวูเซนทีมจากบุนเดสครับ เจอกับโคโลนทีมจากลีกา2 ก็คือลีก 2 ของเยอรมันครับ โดยวันนี้ในมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ครับเรวูเซนถือว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่ในช่วงนี้รวมทุกรายการเลยนะเรวูเซนถือว่าผลงานดีใช้ได้ แล้ววันนี้จะต้องมาเจอทีมอย่างโคโลนที่อยู่ในลีกา2 ก็ต้องบอกตรงนี้ตรงๆว่าคุณภาพเนี่ยคนละเรื่องถึงแม้ว่าโคโลนเนี่ยผลงานในตลอด 5 เกมที่ผ่านมาโคโลนจะผลงานดีก็จริง แต่เมื่อเทียบมาตรฐานแล้วเลเวอร์คูเซนดูเหนือกว่าด้วยประการทั้งปวง เพราะนั้นจัดไปที่เลเวอร์คูเซนนะครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับ เป็นบอลโกปาเดเลครับ ระหว่างเลกาเนสเจอกับเรอัลมาดริดครับ ในเวลาตี 3ครับ โดยผลงานของเลกาเนสครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับ ชนะ 2 เสมอ 2 และเกมล่าสุดเพิ่งแพ้ราโยบาเยกาโนมา0-1 ครับ ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดครับ ผลงานก่อนหน้านี้ดีมากๆครับ ชนะมา 4 เกมติด แต่เกมล่าสุดก็สะดุดแล้วครับ ไปแพ้ต่อเอสปันยอน0-1 ต่างฝ่ายต่างแพ้มาในเกมล่าสุดด้วยกันทั้งคู่ครับ โดยนี้ครับทางด้านเลกาเนสครับจะมาในแผน 5-3-2 ครับ โดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นมูเนียเอลคัสดาดีครับ โดยในมุมมองส่วนตัวของสำหรับคู่นี้ครับ ต่างฝ่ายต่างฟอร์มไม่ค่อยดีมาในเกมล่าสุด แต่ถ้าเมื่อเทียบผลงานแล้วเลกาเนสเอยมาดริดเอยก็ผลงานดีครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาสะดุดในเกมล่าสุดนะครับ แล้วเรื่องชื่อชั้นเนี่ยมาดริดเนี่ยเหนือกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างเลกาเนสอยู่พอสมควรครับ แต่จุดที่เป็นปัญหาก็คือตัวหลักๆ ในแนวรับเริ่มได้รับบาดเจ็บครับสำหรับมาดริดและพวกดาวรุ่งหน้าใหม่ๆ ยังถือว่าประสบการณ์ยังน้อยอยู่ครับ ที่จะมาแบกมาดริดในช่วงนี้ ลุงเลยมองว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ เขาจะมีเกมสำคัญเจอกับแอตมาดริดเป็นการแยกจากฝูงของลาลิก้าลุงเลยมองว่าเกมนี้ rotation เกือบทั้งทีมแน่นอน เพื่อไปเล่นในแมตช์เสาร์อาทิตย์นี้ เกมนี้ลุงเลยมองว่าเลกาเนส น่าเชียร์กว่ายังไงก็ไม่รู้ เพราะนั้นถ้าใครอยากตามมาตามมาได้เลยครับจัดไปที่เลกาเนสครับ พี่น้อง